สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม ROV กันอีกครั้งหนึ่งเนาะ วันนี้ผมก็จะมาเล่นตัว Ryoma เนาะมาเล่นในตำแหน่ง offlane นะครับตอนนี้ผมก็เจอเลนเป็นทาชิฮีโร่ตัวใหม่ของ ROV ที่เพิ่งเข้ามาเนาะช่วงต้นเกมเหมือนผมจะกดเขาไม่ค่อยได้เท่าไหร่เนาะก็พอสู้ได้นิดหน่อย แต่ช่วงประมาณเวล 4เริ่มพอสู้ได้แล้วเพราะว่าต้นเกมถ้าเขาเก็บ stack ดีกว่าก็เก่งกว่าเนาะอันนี้ผมก็กะว่าจะมารอดักเขาเนาะแต่ผมคิดว่าอาจจะสู้ไม่ได้เนาะก็เคลียร์ creep แล้วกันน่าจะง่ายกว่าเนาะถ้าเราเล่น offlane แล้วตัวอีกฝั่งหนึ่งเราแพ้ทางก็อย่าฝืนสู้เนาะอย่ามัน สู้ยากเนาะเวลาถ้าฝั่งนู้นเขาได้เราไปก่อนเราก็สู้ค่อนข้างยากเพราะของเขาจะนำเนาะตังก็จะนำนะครับ ก็พยายามอย่าฝืนเนาะค่อยๆเล่นนะครับ ต่อได้ก็ต่อถ้าต่อไม่ได้ก็ถอยนะครับอะไรแบบนี้เนาะตำแหน่ง offlane เป็นตำแหน่งที่น่าจะเล่นง่ายเกือบง่ายที่สุดแล้วผมคิดว่าเนาะแค่เคลียร์ creep หรือไม่ได้ก็สู้ไปแล้วก็ไปเคลียร์ creep กลางไป gank กับเพื่อนบ้าง เพราะมันเล่นค่อนข้างง่ายแล้วก็เล่นสนุกดีเนาะได้ fight ปกติเลยหนึ่งๆ ไว้วัดฝีมือไปเลยเนาะแต่เวลาผมเล่น offlane นี่ผมรู้สึกไม่ค่อยกล้าเข้าเขาเท่าไหร่ผมรู้สึกกลัวกลัวสู้ไม่ได้เนาะแต่ผมเริ่มกดเขาได้ก็ เริ่มเข้าหน่อยอะไรประมาณนี้เนาะเพราะว่าผมไม่อยากแพ้เลนด้วยถ้าแพ้เลนแล้วมันจะสู้ค่อนข้างยากเนาะ team fight บางทีผมอาจจะสู้ไม่ได้เลยนะถ้าเราแพ้เลนโอเคเมื่อกี้เราได้มาตัวหนึ่งก็ถือว่าโอเคแล้วเราได้ off ฝั่งนู้นมาก่อนถือว่าทีมเราค่อนข้าง โอเคละแต่ทีมเราไปตายด้วยนี่แหละก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ละถ้าเราเคลียร์บนเสร็จแล้ว creep กลางมันเข้าก็กลับมากันกลางให้เพื่อนก็ได้เนาะเพราะว่า mage ฝั่งเราอาจจะไปเติมเลน carry นะครับแล้วก็ กันให้เขาก็ได้เนาะหรือว่าจะรอให้เขากลับมากันเองก็ได้เนาะแต่นี่คือผมไม่รู้ว่าเขาจะกลับเอาเนาะก็เลยรีบเคลียร์ wave ไปพอเราเคลียร์เลนกลางเสร็จแล้วก็กลับไปเลนเราเหมือนเดิมเนาะอย่าพยายามเสีย creep เลนเนาะเพราะว่าถ้าเราเสีย creep เลนฝั่งนู้นก็ จะได้ตังค์เยอะกว่าเราเนาะนิดหน่อยแบบประมาณนิดหน่อยแต่เราก็ได้กลางมาก็ เทรดกันไปแต่ถ้าอย่าไม่เสียได้ก็อย่าเสียดีกว่าเนาะมันไม่คุ้มนะครับตอนนี้เขาตีนกอยู่เนาะผมก็คิดว่าบางทีเขาอาจจะตีนกล่อแล้วก็ยืนแอบเนาะผมก็เลยใช้ ulti เช็คแล้วกัน เผื่อไว้ด้วยนะผมไม่ค่อยอยากโดน poke ก่อนเข้าเนาะมัน จะทำให้ fight ยากนะครับ โอเคเข้ามาแล้ว แล้วก็ถ้าเราสู้ไม่ได้เราก็พยายาม poke แล้วก็ถอยมาก็ได้เนาะอย่าอยู่นานนะครับ ยิ่งตัวทาชินี่ดูดเลือดเก่งอยู่นะผมคิดว่าสู้ค่อนข้างยากแล้วก็ตัวของทาชินี่ผมก็ลองเล่นด้วยเหมือนกันเนาะก็เล่นค่อนข้างยากอยู่นะผมเก็บ stack มันไม่ค่อยเป็นเนาะส่วนใหญ่ผมก็เลยใช้ ulti เพื่อเปิด fight อะไรประมาณนี้ไม่ก็รอเข้าที่หลังแล้วก็เปิด ulti ก็ได้ไว้รอรัดอะไรอย่างงี้เนาะมัน ผมยังจับจังหวะมาเล่นไม่ค่อยได้นะเพราะว่า ไม่รู้สไตล์การเล่นของมันด้วยแหละอาจจะต้องเล่นหลายเดือนไม่ก็หลายอาทิตย์กว่าจะเข้าใจเนอะแต่ผมน่าจะ ไม่เล่นเท่าไหร่เพราะรู้สึกไม่ค่อยชอบแล้วตอนนี้มันเล่นค่อนข้างยากเนาะเก็บ stack ก็ยากถ้าจะเข้า fight ก็เปิด ulti แต่ถ้าเล่นเป็นก็เป็นตัวหนึ่งที่เล่นสนุกเหมือนกันนะผมก็ชอบอยู่ช่วงถ้าแบบเกมนำๆอย่างเงี้ยเล่นค่อนข้างแรงเนาะ skill หนึ่งมันแรงมากแต่มันก็แล้วแต่คนเล่นด้วยเนาะว่าเขาจะเล่นดีไม่ดีถ้าคนเล่นไม่ดีเขาก็ไม่ชอบถ้าคนเขาเล่นดีเขาก็อาจจะชอบเลยเนาะ แล้วแต่คนเล่นเนาะเราก็ตัดสินไม่ได้นะครับโอเคเรามาสู่ในเรื่องการเดินเกมผมก็ต่อเนาะผมก็เวลา ถ้าทีมเข้า fight ผมก็จะมาช่วย fight เนาะถ้าแบบตอนผมมาเคลียร์กลางพอดีมี fight ก็จะลงไปช่วยเนาะหรือไม่ก็บางทีผมก็จะปล่อยเลนแล้วก็ลงไปช่วยเลน carry เนาะไป gank 5แล้วเขา gank 4มีโอกาสชนะค่อนข้างเยอะเนาะถ้าไม่มี fight เราก็กลับมาเลนเราเหมือนเดิมแล้วก็เคลียร์ creep ก็ได้เนาะแต่ถ้าเขายังไม่มาอย่างตอนนี้คือผมยังไม่เห็นทาชิมาเนาะ ผมก็เลยตีนกแล้วกันเอาตังค์ด้วยเนาะเพราะตอนนี้ยังไม่5นาทีผมก็ตีป้อมไม่ค่อยเข้าเนาะ ก็เอานกแล้วกันเก็บ object ไปได้ตังค์เพิ่มด้วยช็อตนี้เหมือนป่าจะมา gank เนาะถ้าจำไม่ผิดคือผมน่าจะตายด้วยมั้งช็อตนี้ คือเพื่อนเขาเล่นค่อนข้างลึกแล้วผมก็ skill พลาดบ่อยด้วย ก็น่าจะตายเนาะ หรือเหมือนป่าเขาก็จะมา gank เหมือนกันถ้าจำไม่ผิดเนาะ โอเคนี้เราก็ตีคุมโซนให้เพื่อนไปก่อนเนาะพยายามต่อเท่าที่ต่อได้นะครับโอเคทีนี้ป่าเข้ามาแล้วทีนี้เรา gank 2แล้วทั้งป่าทั้ง off เนาะดูเหมือนป่าฝั่งนู้นเขาจะเวลน้อยก็ป่าฝั่งเราเนาะทีนี้คือผมเปิด ulti ไม่โดนแม่งทั้งสองตัวเลยแม่งเอามาตายจบชัด ได้ไปตัวหนึ่งแล้วก็น่าจะตาย การเดินเกมของ offlane ก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่เนาะก็แค่เคลียร์ creep พอเคลียร์ creep เสร็จก็ไปกันกลางให้เพื่อน ถ้าเพื่อนกลางๆอยู่แล้วก็อยู่เลนเราต่อก็ได้ตีมังกรเล็กตีนกเราก็ได้ตังค์แล้วแล้วถ้าเราตีมังกรเล็กก็ให้ตังค์กับเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดเนาะ หรือไม่ก็ถ้าบางที ถ้าเลน carry เขาบวกกันบ่อยเราก็ลงไปช่วยเพื่อน gank ก็ได้เนาะอย่างที่ผมบอกนะครับ gank 5ดีกว่า gank 4เนาะถ้าเราลงไป gank แล้วเราได้นี่ก็จะทำให้เกมอาจจะทำให้ชนะได้เลยเนาะแต่ถ้าเราไป gank ไม่ได้เราก็รอดัก mage ไม่ก็ carry ฝั่งนู้นเผื่อเดินล้ำเนาะหรือไม่ก็ดัก offlane ฝั่งตรงข้ามก็ได้เนาะ ถึงเราจะมีโอกาสฆ่าเขาน้อยแต่เราก็ได้ต่อเลือดก็ถือว่าโอเคแล้วก็ตอนเวลาถ้าเราเข้า fight ใหญ่ถ้าเรามีโอกาสเป็นไปได้ก็ เราพยายามล้วง carry ไม่ก็ mage ฝั่งนู้นให้ได้เนาะมันจะ มีโอกาสชนะเพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยเนาะถ้าเราล้วงไม่ได้ก็อาจจะต้องทำ damage จากแนวหลังไม่ก็ รอซ้อนเพื่อนจากที่หลังก็ได้เนาะเราเป็น assassin ก็ได้เนาะรอเก็บที่หลังอะไรแบบนี้รอเขาพลาดไม่ก็ skill หนีหมดแล้วอะไรประมาณนี้ก็ได้เนาะแล้วแต่จังหวะคนเล่นเนาะแล้วก็เรื่อง item พลังแฝงแล้วก็ rune ที่ผมใช้ในตานี้ผมก็จะทิ้งไว้ท้ายคลิปเหมือนเดิมเนาะเหมือนคลิปก่อนๆนะครับก็ คลิปที่ผมอาจจะพูดแค่นี้เนาะก็มีอะไรเท่าไหร่นะสำหรับ offlane ก็ เลนที่ค่อนข้างจำเจนิดนึงค่อนข้างเหงาๆด้วยน่าเบื่อเลยนะครับเวลาเล่น ถ้าเขาไม่บวกเรานี่ยังเบื่อเลย โอเคก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะ คลิปนี้ผมก็ไปแล้วครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
Enemy legendary.
武士と生まれた以
An enemy has been defeated.
上、美しきものを滅ぼす定め。引けばおのずと世界が開ける。罪深き手に刀を握る資格などない。
Destroyed a tower. Shut down. An enemy has been defeated. Shut down.
なぜ私の刀に別の人間の名が刻まれているのか。
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
時の流れも全ての傷を癒すことはできん。
Ultimate.
破れるものか。我教頭の奥義を極めたり。
Your team has destroyed a tower. Ultimate. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
破れるものか。
An ally has been defeated.
知るがいい。
An
時の流れも全ての傷を癒すことはできん。
Hello, motherfucker.
武士と生まれた以上、美しきものを滅ぼす。我に古の奥義は極めたり。陶器中央。
An enemy has been defeated.
<laughs> Yeah, boy.
Legendary! You have been defeated. An enemy has been defeated. Shut down. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.